ใครนะครับที่ถูกทำร้ายร่างกายขอให้จำไว้นะครับว่าอันดับแรกสิ่งที่ต้องทำเนี่ยคือคิดเรื่องแจ้งความ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดโดนทำร้ายร่างกายแล้วปรากฏว่าเราเนี่ยดันเตรียมอาวุธเตรียมอะไรเสร็จสรรพปุ๊บเนี่ยเพื่อกลัวว่าเขาจะมาทำร้ายเราอีก การที่เราเตรียมแบบนี้อาจจะเข้าข่ายในเรื่องของเจตนาฆ่าได้นะครับ ถ้าเขาไม่ตายเขาเข้าเรื่องพยายามฆ่าได้เหมือนเราตะเตรียมอาวุธไว้แล้ว สิ่งที่ต้องทำคือเมื่อมีเรื่องมีราวหนีให้เร็วที่สุดครับนะแล้วพาร่างกายตัวเองเนี่ยไปแจ้งความตำรวจ ยังไงก็ต้องแจ้งให้ได้นะครับพอแจ้งเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยตำรวจทำใบบันทึกส่งตัวด้วย แล้วถ้าเกิดว่าต่างคนต่างมีเรื่องมีราว ต่างคนต่างทะเลาะวิวาทต่างคนต่างทำร้ายร่างกายกัน แล้วโดนเขาทำร้ายก่อนนะครับ หรือโดนเขาทำร้ายหลังแล้วแต่เนี่ยต้องแจ้งความให้ได้นะครับตำรวจมักจะบอกว่าไม่ต้องแจ้งหรอกไปสู้คดีเดียวกัน อันนี้เป็นคำแนะนำที่หลอกเรานะครับ เพราะถ้าเราไม่แจ้งปุ๊บถึงเวลาขึ้นศาลศาลจะไม่เชื่อว่าเราถูกทำร้ายถึงขนาดที่ต้องป้องกันตัวเอง หรือจำเป็นที่เราที่จะต้องไปทำร้ายเขาขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเรื่องของคดีความในเรื่องของร่างกายเรื่องของเรื่องของการอะไรพวกนี้มันเป็นเรื่องสำคัญมากในการที่เราจะแจ้งความ ไม่แจ้งความขึ้นมาเนี่ยเสียเปรียบในการต่อสู้คดีนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ให้คิด อยากปรึกษาปัญหากฎหมายนะครับโดนคดีความก็ปรึกษาได้ที่ทนายกรที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง นะครับคำปรึกษาให้ฟรีนะครับ ไม่ได้คิดตังอะไรโทรมาได้เลย แล้วก็ถ้าอยากฝากข้อความเอาไว้ก็ตอบช้านิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าคนถามค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็บางแอปบางตัวมันตอบได้วันหนึ่งไม่กี่ไม่กี่คน ยังไงก็ถ้าชอบใจก็ฝากกดติดตามฝากกดหัวใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ